มาค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นอันนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามันยังดังอยู่หรือเปล่า แต่เราว่าไม่ดังแล้วนะ เราอยากแกล้งเพื่อนอะ คือเราก็กระโดดออปปี้ไม่ค่อยเก่งด้วยไง นั่นไง ไม่รู้ว่ามันยังดังอยู่ไหม เขายังอยู่ปะ ว้าว มีคนตกไปแล้ว ก็บอกเลย <laughs> เราไม่ค่อยเก่งออปปี้ด้วยไงที่สำคัญ ลืมกดกระโดด วันนี้เราจะไม่ใจร้อนหนึ่งวัน วันนี้จะไม่ใจร้อนหนึ่งวันนะคะ ไม่ใช่แล้ว ฉันใจร้อนแน่เลยอะ ใครก็ได้ ช่วยหน่อย ฉันเสียวอยู่นะ หนึ่ง สอง เอ้ย ดีใจอะ ไม่รู้ดังอยู่ไหม ไม่เอาดีกว่าไม่ถนัด เราจะไปจุดนั้นให้ได้เลย ไม่รู้จะไปได้ไหมหรือจะตกก่อน สองปึ๊บ เย้ จะถึงแล้ว ทุกคนเราทำได้เนาะ เราห้ามยอมแพ้เพราะเราทำได้ มันจะมีคนแกล้งกันแกล้งอยู่ตรงนี้ คือเราไม่อยากตกเราจะให้เขาไปก่อนนะคะ <laughs> ใครจะไปก่อน ไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันตามไปเนาะ ไม่มีคนรุมเยอะเลยอะ เราโอ้ยฉันจะไปได้ไหมเนี่ย ตกแน่นอนคนนั้น นั่นไง เย้ได้ไปแล้ว <laughs> อยากแกล้งคนมาก ดูก่อนว่ามีใครไปต่อไหม อ๋อ คนนั้นไปต่อ โอ้ อันนั้น มาเป็น <laughs> ฮ่า ว้ายว้าย เออนั่นไงตกเลยอ่ะ ไม่มีใครทำตกนะ ตกเอง เนี่ย แกล้งปุ๊บ แกล้งคนอื่นปุ๊บตกปั๊บเลย ไป <laughs> เราจะไปถึงจุดจุดนั้นได้ไหมมาดู มันไม่กดกระโดดให้อ่ะ ออกกัน บาย